สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ในชั่วโมงนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการเขียนเค้าโครงการวิจัยกันนะคะ แต่ว่าเราทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนนะคะ
ไปเลยค่ะ
ให้เวลาทำ15 นาทีนะคะ เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วรวบรวมมาส่งครูเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ให้ใครลูกของหัวหน้า
ไปเลยค่ะจันยารัตน์ไปส่งคุณครูเดี๋ยวนี้นะ
จัญญารัตน์มาส่งเลยค่ะ
เออค่ะ เออ
เออ
กลับเลย ขอบคุณค่ะ
การเขียนเค้าโครงการวิจัยนะคะ มีความหมายอยู่ว่านะคะ เป็นแผนของการดำเนินการวิจัยนะคะ ที่ได้มามีการกำหนดหรือวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะ ก่อนที่จะนำมาดำเนินการวิจัยนะคะ ซึ่งช่วยทำให้ผู้วิจัยนะคะ ได้เห็นทิศทางและขั้นตอนในการดำเนินการวิจัยตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ วัตถุประสงค์ของการเขียนเค้าโครงการวิจัยนะคะ เพื่อใช้เป็นหลักและ กรอบแนวทางในการดำเนินการวิจัยนะคะ 2นะคะ เพื่อใช้เป็นเอกสารในการสร้างความเข้าใจและข้อตกลงในการทำการวิจัยร่วมกันนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการกำกับติดตามหรือตรวจสอบการดำเนินการวิจัยนะคะ เรามาดูลักษณะของเค้าโครงการวิจัยที่ดีกันนะคะ ในช่องแรกนะคะ ดูที่เนื้อหาสาระเชื่อมโยงกันตลอดนะคะ ช่องที่2นะคะ เนื้อหาสาระถูกต้องและ สามารถอ้างอิงได้ค่ะ ช่องที่3มีความสมเหตุสมผลและน่าเชื่อถือได้นะคะ ช่องที่4นะคะ มีความชัดเจน อ่านเข้าใจง่ายค่ะ ช่องที่5นะคะ มีสาระครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ ช่องที่6ค่ะ มีการใช้ถ้อยคำที่กระทัดรัดนะคะ และช่องสุดท้ายนะคะ มีความคงที่ในการใช้ถ้อยคำนะคะ องค์ประกอบของโครงร่างการวิจัยนะคะ มีดังนี้ค่ะ เริ่มที่ชื่อเรื่องนะคะ เป็นชื่อเรื่องนั้นนะคะ จะต้องสั้นกระทัดรัดชัดเจน และสื่อความหมายครอบคลุม ความสำคัญของเรื่องที่จะศึกษาทั้งหมดนะคะ และมักเป็นส่วนดึงดูดความสนใจ จุดแรกของโครง ร่างการวิจัยนะคะ ทั้งโครงการควรตั้งชื่อเรื่องให้น่าสนใจและทันต่อเหตุการณ์นะคะ พิจารณาแล้วเป็นเรื่องที่วิจัยได้ และควรแก่การแสวงหาคำตอบค่ะ คำสำคัญนะคะ ควรเป็นคำที่ใช้กันทั่วๆไปนะคะ ในสาขาวิชาที่จะศึกษานะคะ ช่วยให้บรรลุหลักการดังกล่าวข้างต้นได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ถ้าต้องมีทั้งชื่อเรื่องภาษาไทยและชื่อเรื่องภาษาอังกฤษนะคะ ควรจะสอดคล้องไปด้วยกันในเชิงความหมายนะคะ หัวข้อต่อไปนะคะ ความสำคัญและที่มาของปัญหาการวิจัยนะคะ มีความรู้พื้นฐานและเข้าใจในปัญหาที่กำลังจะศึกษานะคะ อย่างถ่องแท้ชัดเจน ทั้งทางทฤษฎีและปฏิบัตินะคะ ตลอดจนสามารถเชื่อมโยงเข้าสู่กรอบความคิดของการวิจัยค่ะ การทบทวนวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องนะคะ ควรจะมีการทบทวนวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราทำวิจัยอย่างละเอียดและรอบคอบนะคะ เพื่อที่ให้เข้าใจง่ายอย่างแท้จริงเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆค่ะ การคำถามของการวิจัยนะคะ ต้องเหมาะสมหรือสัมพันธ์กับเรื่องที่จะศึกษานะคะ โดยควรมีคำถามที่สำคัญที่สุดนะคะ ซึ่งผู้วิจัยต้องการคำตอบมากที่สุดเพื่อคำถามเดียวนะคะ เรียกว่าคำถามหลักนะคะ ซึ่งคำถามหลักนี้จะนำมาใช้เป็นข้อมูลในการคำนวณขนาดของตัวอย่างนะคะ แต่ผู้วิจัยอาจกำหนดให้มีคำถามรอง อีกจำนวนหนึ่งก็ได้นะคะ วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ ต้องกำหนดวัตถุประสงค์และเป้าหมายของโครงการให้ชัดเจนและเจาะจง ไม่คลุมเครือ ชี้ถึงสิ่งที่จะทำทั้งขอบเขตและคำตอบที่คาดว่าจะได้รับด้วยนะคะ เวลาที่จะใช้โดยทั่วไปวัตถุประสงค์จำแนกได้อยู่ 2 ชนิดด้วยกันนะคะ คือวัตถุประสงค์ทั่วไปและวัตถุประสงค์เฉพาะนะคะ หัวข้อต่อไปนะคะ สมมุติฐานของการวิจัยค่ะ เป็นการคาดคะเนหรือการทายคำตอบของปัญหาอย่างมีเหตุผล สมมุติฐานทำหน้าที่เสมือนเป็นทิศทางและแนวทางในการวิจัยเชิงเสนอแนะ แนวทางในการเก็บรวบรวมข้อมูลและการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ กรอบแนวความคิดในการวิจัยนะคะ เป็นหัวใจสำคัญของเขาโครงการวิจัยนะคะ เนื่องจากเป็นแนวทางการวิจัยค่ะ ข้อตกลงเบื้องต้นนะคะ การวิจัยบางเรื่องอาจมีข้อจำกัดหลายอย่างในทางปฏิบัติ ซึ่งจำเป็นต้องตั้งข้อสมมติฐานบางอย่าง ข้อตกลงเบื้องต้นขึ้นนะคะ การให้คำนิยามเชิงปฏิบัติที่ใช้ในการวิจัยนะคะ ควรกำหนดไว้ชัดเจนนะคะว่าแต่ละคำในการวิจัยนั้นมีความหมายอย่างไรเพื่อให้เข้าใจได้ตรงกันค่ะ รูปแบบการวิจัยนะคะ รูปแบบการวิจัย เปรียบเสมือนโครงสร้างของบ้านนะคะ มีลักษณะอย่างไรขึ้นกับคำถามและวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ สามารถแบ่งออกเป็น2รูปแบบใหญ่ๆนะคะ คือการวิจัยโดยการสังเกตและการวิจัยเชิงทดลองค่ะ ระเบียบการวิจัยนะคะ แบ่งได้2ส่วนด้วยกันคือ1นะคะ ประชากรและตัวอย่าง 2 การสังเกตและการวัดค่ะ การรวบรวมข้อมูลนะคะ รายละเอียดวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลที่มาข้อมูลมีความถูกต้องแม่นยำและสมบูรณ์ตรงตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ การเลือกใช้สถิติจะต้องเหมาะสมกับคำถามวัตถุประสงค์และรูปแบบการวิจัยนะคะ 1นะคะ การสรุปข้อมูล 2 การนำเสนอข้อมูล 3 การทดลองสมมติฐาน 4 ปัญหาที่อาจเกิดขึ้นระหว่างการวิเคราะห์ข้อมูล และ 5 นะคะ การวิเคราะห์ก่อนการวิจัยสิ้นสุดค่ะ ปัญหาทางจริยธรรมนะคะ การวิเคราะห์เปรียบเทียบระหว่างประโยชน์และโทษที่อาจเกิดขึ้นจากการวิจัยนั้นๆค่ะ ผลหรือประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการวิจัยนะคะ เป็นการเน้นย้ำความสำคัญของวิจัยนี้ โดยกล่าวถึงประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการวิจัยอย่างชัดเจนให้ครอบคลุมทั้งประโยชน์ในระยะสั้นและระยะยาวนะคะ การบริหารงานวิจัยและตารางปฏิบัติงานนะคะ กิจกรรม ทำให้งานวิจัยนั้นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี มีการวางแผนดำเนินงานตามแผนและประเมินผลค่ะ เอกสารอ้างอิงนะคะ ในงานวิจัยแต่ละเรื่องต้องมีเอกสารอ้างอิงหรือรายการอ้างอิงนะคะ ได้แก่ชื่อหนังสือพิมพ์อื่นๆนะคะ ผลหรือประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับในการวิจัยนะคะ กล่าวถึงประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการทำวิจัยอย่างชัดเจนครอบคลุมนะคะ ภาคผนวกนะคะ เป็นสิ่งที่ยอมเอามาไว้ในภาคผนวก เช่น แบบสอบถามแบบฟอร์มในการเก็บหรือบันทึกข้อมูลเป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะ ครูจะให้นักเรียน ทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ ถ้าเสร็จแล้วนะคะ ให้นักศึกษารวบรวมข้อสอบมาส่งให้อาจารย์หน้าชั้นเรียนนะคะ
ไปค่ะเอาไปค่ะ
ใช่ค่ะ ให้นักศึกษาช่วยกันสรุปนะคะว่าลักษณะของเค้าโครงการวิจัยที่ดีนะคะ มีอะไรบ้างคะ
เนื้อหาสาระเชื่อมโยงกันตลอด เนื้อหาสาระถูกต้องอ้างอิงได้ สมเหตุสมผล น่าเชื่อถือ ชัดเจน อ่านเข้าใจง่าย สาระครบถ้วนสมบูรณ์ ถ้อยคำกระทัดรัด มีความคงที่ในการใช้ถ้อยคำ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ครูมีการบ้านให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ไปสรุป ความรู้ที่ได้ในวันนี้นะคะ เป็น mind mapping แล้วส่งให้ครูในคาบต่อไปนะคะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ